ເອັດ ວັບ ເຮີ້ຍ ທັງເລີຍ ມີແຕ່ສັ່ງທັງຢ່າງດຽວ. ປຶບ ໂອ້ ພໍ ພໍ ພໍ. ຮຶບ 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 ລະວັງຢຽບເດີ ຫັ້ນ ແລມໂບ້ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຮອດເກີບຫັ້ນເນາະ. ເອົາ ມາຊ່ອຍເພິ່ນເດີ ແລມໂບ້ເດີ. ອຶບ ອຶບ ເອີຍ
ໜັກເນາະ.
ເອົາມາ ອູ້ ເຫັນບໍ່?
ໂອ້ຍ ມັນຢູ່ກາງນະ.
ນັບດີໆ ນັບດີໆ
ນັບດີໆ.
ພັງແທ້.
ເຄີຍແຫຼະ
ໄຟໄໝ້ຂຶ້ນ.
ບໍ່ ຈະເບິ່ງດູ ເອົາ ຍົກເບິ່ງຢູ່.
ໂອ້ຍ ເຈັບແທ້.
ຮຶບ ບັນໄດ ບັນໄດ ອັນນັ້ນຫ່າງຊ່ຳບາດ <laughs> ມາ ນີ້ເດີ ເດີ ອຶບ ຊ່າງກັບສີພ້າວເດີບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ທາງອີ່ແມ່ຊື້ໃຫ້ຫຍັງວະ
ໄມ້ສະຫຼາ
ໄມ້ສະຫຼາ. ຕອນນີ້ຕໍ່ໄປໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໃຫ້ຍືນໃຫ້ຍາວ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ຄວາມ
ລົດ ໂອ້ ມີໃບຂັບຂີ່ບໍ່ເນາະ? ມານີ້ ໄປທາງໃດນີ້? ລົງໄປທາງລະ ຂໍເບິ່ງໃບຂັບຂີ່ແດ່. ມີບໍ່? ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ ເຮັດຈັ່ງໃດ ອັນ ກິນນ້ຳກິນໃນ <laughs> ບໍ່ຫຍອກເດີເນາະ. ຄົບຮຽບຮ້ອຍເນາະ ຢູ່ນີ້ເນາະ. ຈັກແຜ່ນ ຈັກແຜ່ນ? 90 ເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະເປີດພາບມາກະເຫັນລົດທາງບ່າວເພິ່ນຂົນໄມ້ເຊີລ່າມາເດີເນາະ. ສີສັນຕາມທີ່ເອື້ອຍເພິ່ນຂໍມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນສີປະກາຍທອງເພິ່ນວ່າ ຄືນ້ອງປູນາວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ່ະ ມື້ນີ້ກະພົບພໍ້ກັນຢູ່ທີ່ບ້ານແກ້ງຈອງຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ກ່ອນອື່ນເດີ <laughs> ກາບທັກທາຍສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ເອົາ ມື້ນີ້ບໍ່ຫຼາຍຢາກກັນຫ່າງເນາະ ມາກັນສອງຄົນ. ເອົາ ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ຮຽບຮ້ອຍ. ໄປ ຜູ້ໃດຜູ້ ສັດຂຶ້ນເຮືອນອັນວ່າສູງໆພຸ້ນເນາະ. ໄປ ບໍ່ມີໃບຂັບຂີ່ນີ້ຍາກເດ້ເຈົ້ານີ້. ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໂທ້ ມາ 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 ຕາມມາ ຕາມມາ ມາເດີ ມາເດີ.
ถอยก้นขึ้นได้บ่ ถอยตูดขึ้นเลย มาได้มาได้สร้างเอ้ย โธ่ ได้บ่ ตรงตรง <laughs> เอาอัน แม่นเอาเข่าหันเลยแล้ว เอ็ด วับ เฮ้ย ทางเลย มีแต่สร้างทางอย่างเดียว ปุ๊บ โอ้ พอ
โอ้ตายแล้วคนไทยแล้วเนาะ
โธ่ วันนี้บัดนี้อยู่มีไฟช่ำอยู่นี่เนาะ เอาอัน น้องวีเอ้ยล่ะ เอาหน้ามาหมดไพ่ในนั่ง หิวหน้ามาหมดไพ่แน่ ยันเหยียบไพ่
ตีนทำ ตีนเป็นอะไรเล็ก
โอ้เด็กออกเลยพี่น้องเอ้ย9 ล้านกว่าเกือบ10 ล้านพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเนาะ ที่ เป็นสีทองทองพี่น้องเอ้ย ให้สร้างเพิ่นนั้นบัวระบัดทางนั้นก่อน <laughs> สีประกายทองเนาะนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยงามสีนี้ เนาะ มาอีล่ะเอาหดไฟหดไฟ <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บระวังเหยียบเด้อหันเลมโบ้แล้วบ่ได้ใส่ฮอตเกิบหันเนาะ เอาสบายดีป้าลุงในล่ะ สบายดีบ่ครับ <laughs> โอ้ยเนาะ เลิกโรงเรียนแล้วบ่มื้อนี้
โดย
เท่าพักเที่ยงเนาะ
โดย
กินข้าวแล้ว
กินแล้ว
มีหยังกิน
มีปลา
ปลา
โดย
หยัง
บู
ปลาอันเพิ่นไปยิงอยู่ในนั่นบ่ หรือว่าเพิ่นซื้อมาให้
เพิ่นซื้อยิงแต่น้ำเซ
โอ้พี่น้องไงเนาะ เอาอีหล่าไปถ่ายอยู่ห่มถ่าเด้อเดี๋ยวอันระบาวหามอันนี้ลงก่อนเด้อ
โดย
เนาะมักอยู่บ่สีนี่
มัก
มักบ่
โดย
สีเมเจ้าเลือกได้นี่เนาะ
โดย
สีทองทองพี่น้องไงมองแล้วก็สบายตาเนาะ เอาพี่น้องไงเบิ่งในมัดนี่ยังบ่อยากงามปานใดดอกเนาะต้องเบิ่งตอนเพิ่นใส่อยู่
โดย
เทิงเฮือนพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์มันจะเกือบครบบ่ได้เฮือนหลังนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแต่สร้างเฮ็ดอย่างเดียว โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ทางนั้นก็ได้เนาะ มาซอยเพิ่นนี่เด้อแลมโบ้เด้อ อึ๊บ อึ๊บเอ้ย
หนักเนาะ
เอามา อู้
5 แผ่น
ฮึบ เอาเนาะ นับนำเด้อเนาะ90แผ่นเด้อ เพราะว่าเฮือนของ น้องวิเพิ่นนี่ สิแตกต่างกับเฮือนน้องเอสพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ปิดทางนั้นเนาะ แล้วก็ปิดทางนี้ <laughs> มาแล้วพี่น้องเอ้ย ครบ โอ้สิขึ้นนี่ได้เด้สิขึ้นไปเยี่ยมไปชมนี่เนาะ ขึ้นยากเด้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเบิดอาทิตย์นี้ก็คือสิเกือบอยากแล้วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เจาะทีมรวมยองเอี้ยนจัง
เพิ่นปรับแล้วเมื่อวานนี่เนาะเพิ่นโยใหม่เบิดแหละ งามบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> มาพี่มาพี่แต่กล้องเฮา <laughs> เห็นแต่กล้องฮอนเดดพี่น้องเลย เนาะ โธ่ สูง แบบสบายเนาะ เพิ่นพังลุ่มพังลงลินอย่างดีเฮือนหลังนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่เพิ่นให้เพิ่นเตาะกายเล็กๆน้อยๆบ่ได้เนาะเพราะว่ามัน บ่ถึกอันนี้ปานใด ให้เพิ่นเตาะให้ เตาะแปลงให้ <laughs> โธ่90แผ่น คือสิพอเนาะ เพราะว่าเฮือนพ่อน้องเอ็ดก็90แผ่น นะ ก็ พอดีพอดีแหละว่าซั่นซะ เป็นสีที่มาใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สีทอง สีประกาย ไม้สักทองเนาะไม้สักทอง สี <laughs> อ๊บ บังนี่มือเด้อบักหล่าเด้อ
ยาดอกนี่มือจะแตกอะ
<laughs> แต่ไม้แหละเนาะไม้อันตัวเฮ็ดบันไดนี่ ยังอยู่บ่อ้าย
บ่ยังบ่ทันมา มายังบ่ทันมีเนาะ
ยังบ่มีบ่
แม่
โอ้ยังขาดตัวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เนาะบ่ได้ถามทีมงานเพิ่นหลายคู่หลายคนว่างบ แต่ละคนยังพอมีบ่เนาะ ไม้ หน้า15ประมาณ3เซนเนาะ3เซนพอดี อัน ตะกี้มันเบิดข้างในดีบ่ซะ
นอนหมดข้างในแล้ว10โตเลย
โอ้ ทางบ่าวบุญเพิ่นสั่งมาตอนนั้น เบิดพอดีเนาะเพราะว่าเฮ็ดทั้งลุ่มในข้างคู่เนาะ
เอาดับเด้อ
เอาเบิ่งนับเบิ่งโยน เจ้า
เนอะ ตลาดหมดเนี่ย
น้องวิมานับวินับเป็นบ่
นำนี่นะ
เบิ่งโยเบิ่งโยนับเบิ่งโย มัด
บ่ได้เรียน
จักมัดจักมัด
5 7
8
9 10
<laughs> เห็นบ่
โอ้ยนะมันอยู่กลางนะ
นับดีๆนับดีๆ
นับดีๆ
จันพังแท้
8 9 10 10แล้ว11 12 13 14 15 16
16 16มัด16มัดมัดละ5บาทนี่เป็นเท่าไหร่บาทนี่50 50 10มัดนี่50เนาะ <laughs> ข่อยก็ยังงงบาทนี่พี่น้องเอ้ย แม่นบ่ครบบ่ ไล่มึงอยู่หั่น
โอ้ยตลก
18
18บ่
78
สั่นละว่าเนาะ18มัดละ5เนาะ10มัดนี่50 8 5 40 90เนาะ ครบเนาะ โอเคเนาะ
78
18มัดน่ะครบเนาะโอเคเนาะทางนั้นเพิ่น สิไปทางไหนต่อบาดนี้ โอ้โดยเดี๋ยวเฮาสิโอนให้เพิ่นเองเด้อ ขอบใจหลายๆ อันนี้ของบ่เสียงเพิ่นนี่เนาะ อันนี้บ่เพิ่นยังรอถ่าอยู่หั่นพี่น้องเอ้ย
ตาเพิ่นนี่
โอเคโอเคเนาะขอบใจได้อเด้อขอบใจหลายๆ <laughs> จวดขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะนั่งเมื่อกี้นี่บ่าวบุญเพิ่นมอบเสื้อให้ยังบ่แล้วซ้ำ เสื้อ งามอยู่บ่พี่น้องเอ้ย งามบ่
งาม
งามเนาะ
งาม
โอ้ เห็นแต่เสื้อบ่ใส่เสื้อแขนยาวเทื่อนี่พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
บ่มีบ่
มีสองผืน จงเว้นเขารวมมักสการ
โอ
แล้วมันเปื้อนจังได๋แต่บ่มีมักสการบ่มีเชื้อ
้ ก็เลยเอาไว้ไปเป็นงานเนาะ
โดย
อ้ายพี่น้องเอ้ย มีแต่เสื้อกล้ามตลอดเห็นว่ากล้ามใหญ่ก็ได้
ไอ้ลงน้ำปลาคืนดิ ตอนแรกนี่ก็ไปละ
ลงน้ำปลา
โดยหากินน้ำเด้อกินน้ำช้างเลยหาออกปลาจะหน่อยปลาใหญ่จะนี่
มา
จับ
ปลายังปลายัง
ปลาสกาง
ปลาสกาง
โดยปลาสกาง
ปลายังปลาสกาง
โอ้ย
โอ้พี่น้องปลาสกาง เบิ่งฟังเสียงอีหล่าเนี่ย
ปลาสกาง
เนาะพี่น้องเนาะ
ปลาสกาง
เอาพี่น้องไงเนาะเรือนซานก็ใกล้สิแล้วแล้วบาดที่นี่เนาะ มีหยังก็มาครบเบิดล่ะ มีหยังเนาะยังบ่ครบบาดนี้
เออ
ยัง สังกะสีบ่อีหล่ะ
โดย
เจ้าบอกเพิ่นนะบ่ว่าบุญ
ยังบ่บอก
บอกสีเพิ่นนะว่าเจ้ามักสีหยังหั้นนะ เจ้าบ่ได้บอกเราบ่เราบ่ได้ถามเจ้าบ่
บ่
เจ้ามักสีหยังซะหลังสี
สีทองแบบนี้แหละ
โอ้ยได้สีทองแบบนี้
โดย
เห็นสิมีบ่เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่สี
มีจักบ่
เอาเดี๋ยวให้ว่าบุญเพิ่นจัดการให้เด้อ
โดย
สังกะสีน่าสิมา
ได้สีได้ก็เอาสีนั้น
เนาะ
โดย
เอาเฮ็ดบันไดอันแก้ไขก่อนพี่น้อง พอได้ไต่ขึ้นเบิ่งเนาะ
ธรรมดาขนาด
เบิ่งอยู่หั่น
มีขับมียัง
ใครอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทาง เพื่อนน้องวิเพิ่นนี่ มีแลมโบ้ซอย หาอยู่หากินนะเนาะ ที่ซื้ออย่างเดียวก็บ่ไหวเนาะแลมโบ้เนาะ
โดยบ่ไหว
ต้องไปหายิงปูยิงปลามาให้สร้างว่าซั่นซะ
บ่กุ้มชื่อ แต่ละมื้อก็
บางเทื่อไปซ่อน
แต่ละมื้อก็30 30ก็บ่กุ้ม
เนาะ
เลยนี่จ่ายเองไปหาเลย
ได้จักโตเมื่อคืน
ได้ประมาณน่ะได้โลหนึ่ง
โอ้พี่น้องเอ้ย
บ่ขาดแล้วโลหนึ่งไปหา
ไปกลางคืนบ่
โดยกลางคืน
มันก็สิเห็นบ่กลางคืน
เห็น
เห็น
โคม
โคม
เยืองเอา
โคมกับน้ำ
หายิงปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อยู่เซ่
สบาย
โอ้อยากไปเบิ่งน้ำอยู่เด้เนาะแต่ว่ากลางคืนเนาะ
โดย โดย
มันมืดเนาะ
โดยนี่นะเอาให้สากนี่จะน้อยนี่ก็เห็นแล้วให้สากกินโดยมีตลอดเลย
เอาพี่น้องก็กินแต่ปลาแล้วสร้างเฮาก็ได้เพื่อแล้วเพื่อนหลังนี้จักว่าเป็นเก็ดเป็นเก็ดเมื่อพุ่นแหล้วเนาะ
แล้วลงน้ำเลย
<laughs> โอ้ยตาย
ขึ้นได้
เอาขึ้นได้บ่บาดนี้มาอีหล่าขึ้นเคยขึ้นนะบ่
เคยแล้ว
เคยเลย
ไปใหม่ขึ้น
บ่จะเบิ่งดูเอาอยู่เบิ่งอยู่
โอ้ยเจ็บแผล โอ้ย
ฮึบ บันได อันนั้นห่างช่ำบาด <laughs> มาอีหล่ากัน เด้อ อึบ อึบ เจ้าขึ้นได้ได้นี่ เนาะ
แดดออก
เอาพี่น้องเอ้ย
แดด
กะธรรมดาเนาะเป็นเฮือนขนาด แบบตะเมาะตะเมาะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดตะเมาะอยู่ เนาะ อันนี้พอดีบ่ายก้นนั่งเนาะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทางนี้ก็
โอ้สบายดี
ฮัลโหล
เอา
เนาะ งามงามงามพี่น้องเอ้ย นี่ให้คักเด้อสั่งเด้อ อย่าให้มันเงียงซ้ายเงียงขวาได้เด้อ
ยังใส่ยังชั่วพอดีหัวหน้าห้องไปบอกตลอด
ให้หัวหน้าพงเพิ่นนั่นแหละมาเบิ่งนำ
แนะนำ
เพิ่นมาซองมาหยังเบิ่งนำ ให้มันได้แบบคือเฮือน น้องเอ็ดเพิ่นนี่เนาะ
ได้นี่เด้อใช้เพิ่นนั่นแหละหัวหน้าพงแล้วเพิ่นมาติดตามตลอด เพิ่นได้บันทึกบอกได้
เห็นแล้ว นี่ประตูเข้าพี่น้องเนาะติดประตูเข้าหนึ่ง นี่ สองเนาะ
เกือบระบาวซื้อกี่ไม่รู้
<laughs> อันนี้ห้องไหนเจ้าสิเอาห้องไหนห้องเจ้า เจ้าสิมักห้องไหน
ห้องนี้
มาห้องนี้บ่
โดย
พี่น้องไงเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิกั้นห้องให้อยู่ ห้องตัวนี้ก็ ให้ป้าเจ้าเนาะ
อย่าไว้
แม่เจ้าอยู่ข้างลุ่ม
เสื้อแน่
ใส่ส่งใส่เสื้อแน่
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยอันนี้จะขนาดน้อยได้นี่ เราจะหอมกว่าเฮือนน้องเอ็ด เพราะว่าทั้งนี้สิกว้างแน่ เพราะว่า3 เมตรตัวนี้ นะ ได้สบายเลยบัดนี้เนาะ น้องเพิ่นเพื่อมีตู้เสื้อผงเสื้อผ้าเนาะ
โดย
เอาใส่
บ่มีตู้
บ่มีบ่
บ่มี มีแต่กระตา
เสื้อใส่กระตาอีหยังอีกเนาะ
โดย
ได้สบายพี่น้องเลย ปึ๊บ เนาะ โถ่ สร้างกับสีเผาๆเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยดัง
คอยเฮ็ดได้สร้างเอ้ย คอยได้เนาะ ซ่าแต่ให้มันงามนะพอ เนาะ ทางนั้นปิดเอ้ยทางนี้ปิดเลยเด้อ แม่นบ่
แม่นแม่น
อันนี้น่ะใส่นั่นปิดเลยย่านผลพระว่าซั่นเฮ็ดไปคือเฮือนนี่นะเฮือนพอน้องเอ็ดเพิ่นน่ะ ทางนั้นใส่ประตู หน้าต่างพอให้เพิ่นส่องทางทางนั้นเนาะ อันนี้ลูกติ่ง ลูกติ่งซื้อมาแล้วเนาะ
ให้ระเบาเฮ็ดขึ้นครัวแด้ให้ระเบา ระเบาดำ เฮ็ดขึ้นครัวเลย
ຫ້ອງນ້ຳນີ້ແລ້ວເຮືອນຊະກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຊ່າງຄົນດຽວກັນ ພໍໄດ້ແຕ່ຕັ້ງເສົາໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນັ້ນ. ລອງເບິ່ງນະ ງານ ລອງເບິ່ງງານນັ້ນວ່າ ງານກໍ່ ງານໄມ້ນີ້ເຫັນແລ້ວ ງານໄມ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ງານຫຍັງກໍໃຫ້ຊ່າງພົງແລ້ວເປັນຜູ້
ໃຫ້ເພິ່ນມາແນະນຳນຳ ມາຈັບມາຫຍັງເບິ່ງນຳນະ ເພາະວ່າບໍ່ແມ່ນຊ່າງພົງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊຸດອັນໝູ່ເພິ່ນເນາະ. ເລື່ອງເບີດເລື່ອງຫຍັງກະຕິດຕາມເບິ່ງ ເພາະວ່າໃຫ້ຊ່າງພົງເພິ່ນກຳກັບນຳ. ໄປໃສ່ຫຼ້າລົງຕາລ່າງເຮົາບາດນີ້ເນາະ
ກໍໄດ້ຫ່າງແທ້.
<laughs> ໄປເນາະ ຄ່ອຍເດີ ລະວັງເດີ. ຍັງຂາດໄມ້ເນາະ ຍັງຂາດໄມ້ໜ້າ 15 ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄມ້ໜ້າ 15 ເຮັດບັນໄດເບິດ. ຫວັງໄດເຂີຍຫຼ້າເຮົາ ກິ້ງລົງມາຫັ້ນ ຫ້ວຍ ບໍ່ໄດ້ຍ່ຽວໃຫ້ກິນໄດ໋. <laughs> ເນາະ
<laughs>
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ເອົາພາເລາະເບິ່ງກ່ອນ. ອັນນີ້ຂ້າງນີ້ເຮືອນ ຂ້າງເຮືອນເພິ່ນເດີ. ຂະໜາດແບບຍ່ອມເຍົາເນາະ ຂະໜາດນ້ອຍ ຂະໜາດນ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ. ດີງາມ
ຍັງດີວະ ຄືໃຫຍ່ແທ້. ໂອ້ຍ
ມາ ມາ ມານັ່ງພີ້ ມາ ບາດນີ້ມານັ່ງຂອບມຸກຂອບໃຈແມ່ເຈົ້າກ່ອນມາເນາະ. ສີງາມໆນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ພີ່ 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 ຕະກູ ຕະກູ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຖືວ່າມາຮອບນີ້ກະຖືວ່າອຸປະກອນເນາະ ຄົບ ເຮືອນຊານຂອງທາງນ້ອງວິເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຕິດຕາມເບິ່ງເນາະ ໄດ້ຍິນທາງຊ່ອງບ່າວບຸນບ້ານປ່າ ເພິ່ນເວົ້າເມື່ອກີ້ນີ້ວ່າຢາກເຮັດຫ້ອງໜຶ່ງໃຫ້ທາງຜູ້ເປັນແມ່ເນາະ ຊິເອົາໄມ້ເຊີລ່າເຮັດຄືເຮືອນນ້ອງເອັດນີ້ກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິກໍ່ກໍໄດ້ເນາະ. ກໍ່ນີ້ມັນບໍ່ຄ່ອຍຢາກຄັກປານໃດກໍ່ ເພາະວ່າມັນເປັນເສົາດິນເນາະ ມັນເປັນເສົາໄມ້ ໄມ້ກັບດິນນະມັນກໍ່ແລ້ວຢ້ານບໍ່ຢາກເຂົ້າກັນປານໃດ. ຄຳວ່າເຮັດກະຢາກເອົາໄມ້ເຊີລ່າເອົາ เนาะเฮ็ดห้องหนึ่งนี้แล้วก็เฮ็ดประตูให้เพิ่นนี้
โดย
แล้วก็มีงบก็อยากเทพื้นนี้เนาะ ปูให้ทางแม่เพิ่นพอได้นั่งดินอยู่ตะลุมตะลาง มันจังบ่ได้ขึ้นลงๆเนาะมันสูงเด้เฮือนพี่น้องก็ขึ้นยากลงยาก
โดย
ถ้าเป็นไปได้หั้นนะ จังใดก็เอาเฮือนนี่ให้มัน แล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้มันเสร็จสมบูรณ์ก่อนเนาะอีหล่าเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย <laughs> แม่จะโทรมาดินอยู่บ่
โดย
โทรมาอยู่บ่
โทร
พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ บ่จันก็ยังสิมีรางวัล มาแจ้งเจ้าอยู่ เดี๋ยว มื้อหน้าเด้อ
เหมือนยังเนาะ
ฮะ
อย่าละมันงูอีก
<laughs>
<laughs>
พี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าจังไดก็ ไม้สละ90แผ่นงามๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเป็นของทาง แม่
อลิสา
หยัง
แม่ลิสา
แม่อลิสาเนาะ
<laughs>
เนาะงามเนาะ
งาม
งามนี่พี่น้องเอ้ยเป็นสีไม้สักทองอย่างดี ลายไม้แบบว่าขึ้นคักเนาะตัวนี้ งามหลายงามหลาย
ทาสีแล้วอดีกะทาสีแล้ว
เพิ่นทาสีเรียบร้อยแล้วบ่ต้องทาสีเลยเนาะ
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยถ้ามันงาม ให้อีหล่า ขอบมุกขอบใจแม่เจ้าแน่เนาะนบมือขึ้นเด้ออวยชัยพรให้เพิ่นเด้อ
โดย
แม่อลิสาเจ้าเด้อเพิ่นเฮ็ดอันผาสลางงามๆให้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาตั้งมุกตั้งใจล่ะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อทางอีแม่ซื้อให้หยังวะ
<laughs> ไม้สละ
ไม้สลา ตอนนี้ต่อไปให้ร่ำให้รวยให้ยืนให้ยาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มี ให้ยืนให้ยาวสาธุ
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ กะบัดแล้วเฮือนแล้วซานเจ้ากะพยายามเด้อ ปัดกวาดเด้อให้มันเกลี้ยงเด้ออีหล่าเด้อ
โดย โดยแต่ว่านี่ไปโรงเรียนก่อนบวชยังบ่หมด
รักษาเอา
ไม้เบอร์ใหม่ก็ตกตลอดเลยเบอร์ใหม่
ไผ
กกใหญ่ๆ
โอ
ตก้มา
ไม้นั่นบ่
โดย
ไม้ดูนั่นบ่
โดย
โอ้ใบมันตกตลอดเลย
โดย
โอ้ตกคู่มือเฮาก็ปัดคู่มือแล้วเว้าเนาะ
โดย
<laughs> ป้อนนะบ่ข้าวแม่เจ้ามื้อนี้
พอแล้ว
กินกับหยังลาวมื้อนี้
กินกับปลาอีก
โอ้
ไข่ไก่ไข่ไก่เบื่อแล้ว
กับปลา เรากินไข่เรื่อยแหละเนาะ
โดย
เอาปลาให้เรากินเราจังแข็งแรงเด้อ
โดย
เดี๋ยวจังเฮือนแล้วเดี๋ยวจังเอาเราลงมาเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเอ้ารุ่นชมเบิ่งกันต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะกับอันชีวิตของน้องวิ กับแม่ เนาะแล้วก็ป้าพี่น้องแล้วก็ ลุงอาวเนาะ เลมโบ้เพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีอีกครอบครัวหนึงเนาะซึ่งมีเอื้อยเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วย เนาะก็ต้องขอขอบมุกขอบใจทางเอื้อยอาริสาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ พี่ พี่ละไมเนาะ พี่ละไมนำพี่น้องเอ้ยแล้วก็ หลักๆแล้วมีสองคนนี่ ผ่านทางของบ่าวจันนะอันนี้ก็หลายๆช่องเนาะบ่าวบุญบ่าวบุญซองบุญแล้วก็บ่าวลีบ่าวเตียงเนาะ ครบเบิดคู่หูคนเนาะก็อันนั้นก็ จักชื่อจังใดแน่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ เอามื้อนี้ให้ล่ะพักผ่อนตอนแลงลงอีกบ่โรงเรียน
โดย
ไปกะก้างกระจ้องเด้อ
บ่มี
บ่มีบ่
บ่มี
ตายคักบาดนี่บ่มีกระจ้อง ระวังได้เป็นไข้ได้เด้อ
โดย
เนาะ
โดย
<laughs> เอาจังซั่นละบ่าวสิไปทางอื่นต่อก่อนเดี๋ยวสิวนมาหาเจ้าใหม่อีกเด้อ
โดย
เนาะมื้อนี้เอาสบายดี
โดยสบายดี
โดยสบายดีป้าลุงเด้อบัดสุขุสุคนเนาะเอาฝากกัน อีหยังถึง FC เจ้าแน่ บัดสุขุสุคน
เจ็ดเจ็ดแล้ว
FC บัดสุขุสุคนเด้อสาวที่ฮักที่แพง น้องวี เนาะขอบมุกขอบใจเด้อ
หมดขอบใจเด้อ
FC
FC
ที่ติดตามน้อง
ที่ติดตามน้องวิ
เนาะ ขอบมุกขอบใจหลายๆขอบคุณเด้อ
ขอบมุกขอบใจหลายๆขอบคุณเด้อ
เป็นภาษาไทยเด้อขอบคุณเด้อ เนาะคำเจ้าเว้ากับคนไทยเนี่ยเว้าขอบคุณเด้อซั่นเด้อ เนาะ
ขอบคุณค่ะก็ได้
ขอบคุณค่ะ <laughs> คำเว้านำแม่อดิสาเจ้าวันนี้ก็คำเพิ่นเอาหยังให้เจ้านั้นเจ้าเว้าว่า thank you เด้อ เว้าเป็นบ่
เป็น thank you
เว้าอยู่ thank you แม่อลิสา
Thank you แม่ลิสา
เนาะ thank you so much
Thank you so much
อันนี้มันคือขอบใจหลายๆเด้อเนอะหมายความว่า thank you so much เด้อ
โดย
ขอบใจหลายๆเนาะ
โดย
จื้อไว้เด้อบัดนี้เด้อ
โดย
จื้อคำเดียวนี่พอบ่ต้องเอาหลายเดี๋ยวมันสิลืมพี่น้องเอ้ย
โอ้จื้อแล้ว
เอาเว้าเบิ่งอยู่
Thank you แม่ลิสา
โอ้ยไปใส่อีหล่าไปเข้าลาก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีสวัสดีวัดสุขุสุคนเด้อเนาะขอบใจหลายๆมา อาบน้ำอาบท่าให้มันกิ้งเกี้ยงนะ ซาได้เลยเด้อผมเด้อ ให้เฮาออกให้ เฮาหลายพี่น้องเอ้ย เอาก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาได้เฮือนหลังนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยใกล้สิได้ขึ้นเฮือนใหม่ใส่ หญ้างามอีกได้เนาะเฮือนหลังนี้ก็ โธ่ อ่ะจังใดก็ ขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนคือกันทางบ่าวจันก็ได้พี่น้องเอ้ยที่สดสวยเนาะฮะ เอาเลยเอาเลยเนาะ เอาตามสบายตามสบาย เอาโลดเอาโลดเนาะ โอ้ย เอาเลยอีหล่ะเอาย่อสร้างเพิ่นโลดเนาะให้เพิ่นสร้างเพิ่นกินโลด <laughs> ເອົາ กินเลย กินเลย แม่เจ้านอนเนาะ แม่เจ้าเนาะ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະເບິ່ງຊົມກັນຄລິບໜ້າແລ້ວກັນພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກະຂໍລ່ຳລາພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນແລ້ວກັນເນາະ. ກະໄປລຸ້ນໄປເບິ່ງຖາມຂ່າວທາງນັ້ນກ່ອນບັດທີນີ້. ພໍ່ຂອງນ້ອງເອັດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກຳລັງຊິນັດໝາຍຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ ຊິນັດມື້ມາ ຊິວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າຄວາມຢ່າຮ້າງກັນ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ພົ້ນວ່າຊັ້ນ. ພະຍາຍາມເຕັມທີ່ ພວກເຮົາກໍໄກ່ເກ່ຍຢາກໃຫ້ຄືນດີກັນນະ ແຕ່ວ່າທາງຜູ້ເປັນເມຍບໍ່ເອົາ. ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້ ມີແຕ່ລໍເບິ່ງລໍຊົມອີກຈັກມື້ສອງມື້ ເພິ່ນຊິພາຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຄຸຍກັນ ແລ້ວກະຊິຕົກລົງກັນ ຊິຢູ່ຫຼືຊິໄປວ່າຊັ້ນຊະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍລຸ້ນຊົມເບິ່ງນຳກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນບັດທີນີ້. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ.